ครับ สวัสดีพี่น้องครับ แต่งตัวแบบนี้ยังเข้าบรรยากาศนะครับเนาะ มื้อเช้าได้ยินผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านของ Winya เอง แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียง ได้ยินเสียงตามสายของผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศ ว่าเขื่อนอุบลรัตน์จะเร่งระบายน้ำนะครับ สิปล่อยน้ำนะครับ ตรงสปริงเวย์นะครับ เพิ่นประกาศมื้อเช้านี้นะครับ Winya ก็บ่ทันฮู้รายละเอียดเนาะ คือเพิ่นบอกว่าถ้าผู้เพิ่นมีอหย่างแบบ มีเครื่องสูบน้ำหรือว่าปั๊มน้ำอยู่ฝั่งคลอง ให้เก็บขึ้น ฟ้าวไปเก็บขึ้นที่สูงนะครับ เขาเจ้าแจ้งนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหลายๆหมู่บ้านประกาศคือกันนะครับ Winya ก็เลยอยากไปเบิ่งว่า สปริงเวย์ระบายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ 25 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เป็นจังใดพี่น้อง แล้วก็ข่าวว่าไม่ให้ประชาชนเข้าในเขื่อนอีกต่างหาก ได้ยินข่าวอีกด้วยครับ ข่าวคือกัน แต่บ่ทันฮู้ชัดเจนคือกัน Winya ก็เลยพาพี่น้องสิไปพิสูจน์เบิ่ง ไปเบิ่งด้วยกันนะครับ ไปเบิ่งให้เห็นกับตา ไปเบิ่งให้ฮู้ให้เห็นนะครับ แต่งตัวแบบนี้ ออกจากไฮ่จากสวนมาได้ยินข่าวก็เลยลุยเลยนะครับ เอาแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง แบบชาวนาเลยเนาะ ไปเบิ่งกันครับ ลุยเลยครับ ไปรอดนะครับ เริ่มคลิปอยู่นี่ละ กศน.อุบลรัตน์นี่ละ เอาแบบง่ายๆเลยพี่น้องนะครับ จะเป็นวิธีเราตองหลายนะครับ <laughs> เป็นพิธีรีตองยังบ่ต้องไปตั้งฉากยังมันหลายนะครับ มันเรื่องมาก เขาเฮ็ดแบบนี้แหละ แบบเป็นกันเองแบบจังซี่แหละครับ นะครับ จึงสิได้เห็นภาพจริงๆ บ่มีการแต่งฉากนะครับ บ่มีการสร้างภาพให้มันหวือหวาอย่างมากมายหรอกนะครับเนาะ ขับรถมาก็กดคลิปปิ๊บไปพี่น้องเบิ่งเลย สิพาพี่น้องเขาเบิ่ง 25 ล้านลูกบาศก์เมตร เหมือนที่ 19 ด้วยครับ Winya ถ่ายคลิปมื้อนี้วันที่ 19 เนาะครับ ถ้าเกิดว่าระบาย 29 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ถ้าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ยังบ่ทันลดก็เพิ่มไปเป็นขั้นบันไดคือเก่านะครับ อาจจะ 29 30 35 สิแหม เขาเจ้าเฮ็ดไปจังซี่ไหมครับ ลักษณะสั่นเนาะ ไปเบิ่งกันครับ เรามี FC เพิ่นบอกมาว่าเขื่อนอุบลรัตน์ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไป เพราะหยังพี่น้อง มันแม่นอีหลีบ่ หรือข่าวลือไปซื่อๆ แล้วระบายน้ำที่สปริงเวย์ 25 ล้านลูกบาศก์เมตรนั่นจริงแท้จังใด ไปเบิ่งนำกันนะครับนะ ลุยโลดนะครับ พี่น้อง แม่นอีหลีบ่ เข้าบ่ให้เข้า เฮาก็สิฮู้กัน เพิ่นบ่ให้เข้า เฮาก็บ่เข้า คันเพิ่นให้เข้า เฮาก็เข้า บ่เป็นหยัง มีเท่านั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ให้เข้า เฮาสิเข้าจั่งใด ขี่รถข้ามไปก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งครับ ไปพิสูจน์กัน ไปเบิ่งนำกันเนาะครับว่าจริงเท็จจั่งใด เพิ่นให้เข้าอีหลีหรือบ่ให้เข้า ให้ไปเหยียบ ขึ้นทางสันเขื่อนบ่นะครับ หรือสปริงเวย์ที่เขาเจ้าระบายน้ำ 25 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนี่ มันจริงแท้จั่งใด เฮาไปพิสูจน์กัน ถึงจะรู้นะครับพี่น้อง คันเฮาบ่ไปบ่รู้ ไม่ไปไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น แม่นบ่พี่น้องว่า อ้าว เข้าไปเขื่อนนะครับ ตรงอาลาดเข้าไปเลยเด้อพี่น้องนะ ผ่านหน้าตลาดเทศบาลอุบลรัตน์เข้ามา ตรงเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์เลยนะครับ ไปพิสูจน์กันครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์หลายหลายส่ำใดจึงระบายขนาดนั้น เป็นเพราะหยัง ไปลุยกันนะครับ ครับ ปรากฏว่าแม่นอีหลีพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ประชาชนเข้านะครับ มีการปิดนะครับ เลยบ่รู้เลยครับว่าน้ำเขื่อนน้อยหลายส่ำใด ก็เลยบ่รู้ซ้ำครับ เอาจั่งซั้น Winya ก็สิลอยๆ ไปเบิ่งทางสะพานข้างในนะครับ ลอยเข้าไปเบิ่งอยู่สะพานน้ำพอง แล้วเฮาบ่ได้ไปเบิ่งตรงนู้น เฮาก็ไปลอยเข้าไปเบิ่งข้างในก็ได้ มันสิเป็นอีหยังนะพี่น้อง เฮาคนพื้นที่เด้ <laughs> เพิ่นบ่ให้เข้าพุ้น เฮาก็ลอยไปทางพี้ก็ได้เด้อล่ะนะครับเนาะ ไปเบิ่งพี่น้อง เอาพี่น้องนะ ก็คือมีเจ้าหน้าที่ สห แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ เพิ่นก็บ่ให้เข้าไปในบริเวณเขื่อนเลยครับ โอ้ เพิ่นมีฮอมาครับ นี่ครับ เพิ่นมีฮอมา โอ้ โอเคครับ โอเค โอเค เพิ่นก็สิมีขบวนหยังจักอย่างนะครับเนาะ
ไป ไป
นะครับ นะครับ Winya กสิมาตรงสะพานน้ำพองนะครับเนาะ มาติดตามเบิ่งตรงนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าข้างในเพิ่นบ่ให้เข้าไปเนาะ ก็สิมีขบวนนะครับ คงสิแม่นเปิดดีๆครับ ระบายอีหลีนะครับ ระบายอีหลีเลยนะครับ สปริงเวย์เปิดนะครับเนาะ ก็บ่งบอกเลยแล้วว่าสปริงเวย์เพิ่นระบายนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya สิลงไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ นะครับ ครับ เดี๋ยวจอดรถคราวเดียวนะครับเนาะ ขออนุญาต ครับ Winya ก็มาตรงสะพานน้ำพองตรงข้ามไฟฟ้านะครับ ก็ปรากฏว่าเขาเจ้าระบายน้ำอีหลีนะครับเนาะ พู้นนะครับ แนมไปเห็นเลยนะครับเนาะ ตรงสปริงเวย์นั่นฮะ เปิดระบายเลยนะครับ แต่มื้อนี้บ่อนุญาตให้เข้าไปนะครับเนาะ นะครับผม ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาถ้าเห็นเนาะ เอาใกล้ๆนะครับเนาะ เอาครับ ก็ตกลงบ่ได้เข้าชมเขื่อนนะครับเนาะ บ่ได้เข้าไปชมในเขื่อน เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ให้เข้า บ่อนุญาตให้เข้านะครับเนาะ ครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ในเมื่อเฮาเบิ่งบ่ได้ เฮาก็ไปเบิ่งตรงถนนเลียบภูเขานะครับ เลียบภูเขาแม่น้ำระหว่างอุทยานน้ำพองนะครับ เป็นจั่งใดแน่เนาะ ไปเบิ่งเนาะ ครับ กะขอฝากข่าวนะครับเนาะ กะแม่นอีหลีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ กะขอแจ้งข่าวให้พี่น้องได้ทราบทุกท่านเลยนะครับ ว่านักท่องเที่ยวหลายท่าน เขื่อนอุบลรัตน์ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเด้อครับ เพิ่นปิดนะฮะ ปิดชั่วคราวนะครับ ปิดชั่วคราว ขอแจ้งข่าวให้ FC ทราบนะครับเนาะ ก็คือเพิ่นไปเข้าไปชมเขื่อนก็เพิ่นบ่ให้เข้านะครับเนาะ ก็น่าสิปิดชั่วคราวนะครับเนาะ ไม่ใช่ปิดเลย ปิดชั่วคราว แล้วการระบายน้ำนั้น เห็นแล้วว่าการระบายอีหลีนะพี่น้อง เพิ่นระบายอีหลีนะครับ ย่าขี่รถผ่านเข้าไปตรงสะพานน้ำพองอะนะครับเนาะ ก็เห็นว่าระบายน้ำตรงสปริงเวย์อีหลีแหละ เห็นชัดเลยนะครับ เห็นน้ำตาดจาดจาดอยู่นะครับนะ ก็บ่ได้เข้าไปถึงในได้ ก็เฮาก็ยังมาเห็นอีกส่วนหนึ่งอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งเฮายังเห็นอยู่นะครับ เห็นส่วนหนึ่ง คือว่าข่าวนี่ก็กองพอสมควรแหละนะครับ เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านต่างๆ เพิ่นประกาศเนาะ มื้อเช้า เฮาก็เลยมาพิสูจน์กัน มาเบิ่งกันเนาะ เพราะว่าเรื่องบางทีก็มี ข่าว บ่ทันได้กรองจั่งซี้ก็มีนะครับเนาะ ทันได้กรอง เขาก็เลยต้องว่าตามกันตามเบิ่งกันนะครับเนาะก็บ่ว่ากันพี่น้อง เนี่ยเพิ่นมีกฎมีระเบียบนะฮะเพิ่นบ่ให้เข้าเฮาก็บ่เข้าเพราะว่า เราต้องปฏิบัติตามกฎตามระเบียบนะครับเนาะ ครับเขาเจ้ามีกฎมีระเบียบเฮาก็ปฏิบัติตามนะครับเนาะ ก็ บ่เป็นหยังพี่น้องอันถ้ามีโอกาสดีๆแล้วเพิ่นเปิดให้เฮาเข้าเฮาจะไปเบิ่งก็ได้เนาะนะครับ ก็ ปิดชั่วคราวซื่อดอกนะครับนะ Winya ก็บ่มีหยังหลายอยากให้พี่น้อง มาพิสูจน์กันซื่อๆอยากให้พี่น้องเห็นซื่อๆนะครับนะ ก็ได้โอเคล่ะได้เห็นนะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องในเมื่อเฮา มาเห็นบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับก็เห็นว่าสปริงเวย์น่ะระบายอีหลีนะครับ เห็นระบายแล้วนะครับ แต่ฝากถึงพี่น้องที่อยู่ใต้เขื่อนเด้อครับเด้อคนลุ่มน้ำพองที่อยู่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์ทั้งหลายนั่นแหละเนาะ ก็จังไดก็ให้เฝ้าระมัดระวังน้ำเด้อครับเด้อน้ำมันหลาย นะครับ น้ำเพิ่นระบายอีหลีนะครับสปริงเวย์เปิดแล้วนะครับนะ เปิดแน่นอนนะครับ ก็ เรื่องจริงนะครับ แล้วก็ทาง เขื่อนอุบลรัตน์นั้นนักท่องเที่ยวก็บ่สามารถที่เข้าไปชมได้เพราะว่าเพิ่นปิดชั่วคราวนะครับนะ ครับ ก็ขอแจ้งข่าวพี่น้องทราบนำนะครับนะ คันพี่น้องสิมาเที่ยวกะ ยังเที่ยวเข้าไปชมเขื่อนบ่ได้นะครับเนาะ ครับก็ขอแจ้งข่าวพี่น้องทราบนะทุกคนนะครับ Winya ก็วิ่งหลายดอกกะอยากแจ้งข่าวพี่น้องทราบแล้วก็อยากมาติดตามมวลน้ำให้พี่น้องเห็นว่า น้ำอุบลรัตน์ระบายจริงบ่ระบายอีหลีครับแต่ว่าเขาบ่ได้ก็จริงแต่ว่า Winya ไปเบิ่งสะพานน้ำพองอยู่ใต้เขื่อนนะเห็นนะครับเห็นชัดว่าระบายน้ำอีหลีนะครับเนาะ กะน้ำเขื่อน เป็นหยังจังระบายน้ำแสดงว่าน้ำหลายนะครับน้ำหลายมากนะครับ น้ำอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ต้องหลายแท้ๆจังซั่นเขาเจ้าบ่ระบายดอกนะครับบ่ระบายน้ำดอกเนาะ ครับเพราะว่า มันจะเกิดความเสียหาย มากน้อยสำหรับผู้อยู่เหนือเขื่อนนะครับเนาะ ผู้อยู่เหนือเขื่อนก็เจ้าก็สิ ลำบากหรืออาจสิ เจอปัญหาน้ำท่วมเนาะอาจสิเดือดร้อนนะพี่น้องเนาะ เราก็บ่ว่ากันละเพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติขึ้นมา ครับ เอาเกี่ยวในคลิปต่อไป Winya ก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งน้ำ ตรงถนน เลียบแม่น้ำแล้วก็เลียบภูเขาเนาะทางอุทยานน้ำพองนะครับนะก็มี FC เพิ่นแจ้งข่าวมาว่า ขึ้นแล้วครับพี่น้องนี่ขึ้นลานตรงนี้ขึ้นพื้นที่จอดรถแล้วนะครับก็สูงอยู่ นะครับน้ำก็สูงอยู่นะครับเห็นเลยน้ำสูงอยู่นะครับนะ ก็คือ มี FC บอกมานะครับ ถนน เลียบภูเขา ช่วงอุทยานน้ำพองไปนะครับเลียบแม่น้ำ คือว่าน้ำท่วมถนนแล้วนะครับจะว่าเนาะ เนี่ยครับเนี่ยน้ำตรงขวามือ Winya แนมไปเห็นเลยไหมครับเห็นไหม ขาวจากภาคเลยนี่นะครับนะ เนี่ย เห็นชัดเลยฮะน้ำไหลเลยนะครับนะ ครับ ไม่ยากอ่ะ สิพาพี่น้องไปที่ตามเบิ้งนะครับเนาะ ครับแหล่งท่องเที่ยวก็สิจมน้ำไป มิดมีไปเบิดแล้วล่ะซ่อมเบิ้งนะครับนะ Winya คิดว่านะลงบ่ได้ละ ครับ คลิปต่อไป Winya บ่มีอย่างไรก็อยากพาพี่น้องไปเบิ่ง น้ำนะครับที่มันท่วมถนนระหว่างอุทยานน้ำพองไป ทางอำเภอหนองเรือนะครับเนาะ ไปพิสูจน์กัน นะครับ ครับพี่น้อง Winya ก็มีอย่างไรเราก็อยากให้พี่น้องเห็น ในสิ่งที่เขาจะเว้ามาแม่นบ่ ที่เขาจะเว้ามาบางเรื่อง มันเป็น จริงไหมสินะเฮาญาติเป็นที่มัน ข่าวไม่กรองสิไหมครับ ก็คือจัง เขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำ15ล้านลูกบาศก์เมตรนั่น Winya ยังคิดว่าเขาเจ้าระบายสปริงเวย์เด้ แต่มาเบิ่งแล้ว ก็บ่แม่นอย่างที่พี่น้องที่ตามคลิป Winya ล่ะ ก็บ่แม่นว่าเป็นสปริงเวย์เป็นที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเป็นที่ผลิตกระแสไฟฟ้า แต่มามื้อนี้ ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ในตามหมู่บ้านต่างๆนะครับก็ได้ยินได้ชัดเลยว่า เขื่อนอุบลรัตน์ระบาย25ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับถ้าน้ำยังบ่ลด ก็สิเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็น30 30 35 35 40จังซี่นะครับเนาะไปเรื่อยๆนะ ครับ ก็คอยติดตามนะครับเนาะคอยติดตามคลิป Winya ไปเรื่อยๆ ก็สิได้เห็นสิได้ฮู้นำกันนะครับเรื่องน้ำเรื่องในพวกนี้นะครับ Winya ก็ พยายามเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เกาะติดสถานการณ์น้ำให้พี่น้องเบิ่งนะครับบ่ได้ มีหยังหลายแล้วก็คือจะจุดประสงค์อยากให้พี่น้องเห็น บรรยากาศน้ำท่วมน้ำหรือเห็นเหตุการณ์น้ำท่วมน้ำนะครับนะเอ้า ครับคลิปนี้ก็ Winya ก็บ่มีหยังหลายแล้ว ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามหลายๆท่านนะครับเว้าฮอด อดเว้าฮอดบ่ได้นะครับ เพิ่นติดตามทุกคลิปเลยนะครับ บ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกนะครับ ก็ Winya เปิดคลิปขึ้นมาก็เห็นเลย นะครับเพิ่นก็ ติดตาม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาทุกคลิปเลยนะครับหลายๆท่านนะครับก็มีกดเข้ามาคุยกันนะครับขอบคุณ FC ผู้อยู่เบื้องหลังก็มีนะครับนะเอาคลิปนี้มีเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ